สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องกิ๋วนะ น้องกิ๋วมาตำน้ำพริกหนุ่มให้แม่ก้อยให้เพื่อนๆน้ำพริกหนุ่ม นี่ก็จะมีพริกหยวกแล้วก็ หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ นี่ปลาทู คุณแม่ก็ ทอดไปแล้วนี่เพื่อน พริกหยวกหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมแม่ก้อยก็ ปิ้งนะปิ้งหอมๆแบบไม่ไหม้เลยนะนี่ลอยปิ้งปิ้งทอดนี่ปิ้งปิ้งทอดไปแล้วนี่ น้องกิ๋วก็โขก น้ำพริกหนุ่มได้ดีมาก ตำง่ายไหมคะน้องกิ๋ว
จำง่ายแต่ว่ามือตรงเนี้ยมัน
มันจะเป็นชาๆใช่ไหม
อะไรไม่รู้ เลือด สั่น
ใช่นี่ปลาทูน่ากินมาก ก็จะเป็นตำน้ำพริกหนุ่ม เราจะทำเป็น น้ำพริกปลาทูแห้ง แต่เป็นแบบคล้ายๆน้ำพริกหนุ่มอร่อยไม่เผ็ดมากเพราะว่าเราใช้เป็นพริกหยวกพริกหยวกยาวๆ
ตอนนี้ก็มืดแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคน <laughs> ว่าลูกๆของแม่ก้อยทำกับข้าวเก่งทุกคนเลยแม่ก้อยก็เลยมาถ่ายเป็นวิดีโอให้เพื่อนดูว่าตอนเย็นๆแม่ก้อยทำอะไรเนาะนี่เราก็มาดูพี่ไกด์สุดหล่อของเรานะคะ นี่ดูก่อนโอ้ นี่พี่ไกด์
โอ้ ย
ทอดไก่แล้ว
อยากกินอะไร โอ้ย
แล้วก็ทอดพี่ไก่ก็เป็นเชฟไกด์สุดหล่อของเรา วันนี้เรามีเมนูอะไรคะพี่ไก่
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดไหนขอดูไก่หน่อยให้เพื่อนๆดูหน่อยก็จะเป็นไก่วันนี้เราหมักสูตรอะไรคะพี่ไก่
ผมก็ใส่ไปเรื่อยแหละ
มีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆหน่อยเป็น
ใส่ รสดีไก่
รสดีไก่แล้วก็เป็น กระเทียม
ครับ
ซีอิ๊วขาวมีน้ำตาลไหมคะลูก
ไม่มี
ไม่มีครับนี่ มาดูก่อนมาดูก่อนโอ้โห น่องเบ้อเร่อเลย <laughs> ให้มาดู น่องใหญ่มาก <laughs> สวัสดีนะคะทุกๆคนนี่แม่ก้อยก็มาให้เพื่อนๆดูบรรยากาศที่บ้านแม่ก้อยตอนเย็นๆเนาะว่าทำอะไรกันนะคะ นี่คุณลูกก็น่ารัก เพราะว่าพี่ไก่ ก็ทำกับข้าวเก่งมาก ก็เวลาคุณแม่ก้อยทำงานนะก็ลูกๆเขาก็ทำกับข้าวให้อย่างนี้แหละ <laughs> นี่แล้วก็ พี่โกกีเอาละน้องกิ๋วตำมานานละเอาพี่โกกีโชว์ฝีมือหน่อย ตำเริ่มเละหรือยังพี่โกกี
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มเละแล้วค่ะ <laughs> มากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ ทุกคนโอ้อากาศร้อนมากทุกคนที่บ้านเพื่อน
เราจะเปิดพัดลม
บ้านเพื่อนร้อนกันหรือเปล่าเนาะแต่บ้านเราร้อนไหม
ร้อน
ร้อนมาก <laughs> ไปที่นาเป็นยังไง
อยากไปที่นา ลมเย็นลมเย็นมาก
ไปที่นาลมเย็นแล้วก็เมื่อวานนี้น้องกิ๋วพี่ไกด์พี่โกกิเราไปหว่านข้าวมาใช่ไหมใช่น้องกิ๋วไปหว่านข้าวมาว่าแล้วก็
หวานข้าวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
วันตั้งแต่เมื่อวานนะเพื่อนๆนะเขาไปหว่านข้าวกันแล้วเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก้อยจะเลาะปลาทูอ่ะพี่โกกิถือกล้อง
อยากถือกล้องบ้าง
เพื่อนๆจะได้ดู พี่เพื่อนๆจะได้ดูนะเดี๋ยวแม่ก้อยจะเลาะปลาทูอย่างนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะว้าย <laughs> ปลาทูยังอยู่ปลาทูยังอยู่ เดี๋ยวเลาะปลาทูให้เพื่อนๆดู เนี่ย
เออเจ็บ
โอเคพี่โกกิ หันกล้องมาทางนี้เลยลูกนี่นะคะ ทุกคนนี่ แม่ก้อยก็จะใช้มีดนะคะเลาะพี่โกกิเอากล้องมาใกล้ๆเลยค่ะลูกให้เพื่อนๆดู ก็จะใช้เป็นใช้ส้อมก็ได้นะคะ ก็ใช้มีดน้อยเลยใช้ส้อมได้เด็กๆก็เลาะ อย่างนี้ค่ะลูก นะคะ ขอครกหน่อยค่ะน้องกิ๋วเอาครกมาเลยลูกครกอยู่ไหนคะ
อยู่นี่
ไม่ใช่ไหนไหนโอ้ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> ไม่ก้อยงงละ <laughs> นี่นะคะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน นี่ปลาทูได้ครึ่งหนึ่งละ ครึ่งหนึ่งวันนี้ วันสบายๆนะคะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
ชิวๆ
ที่เข้ามารับชมแม่ก้อยยามเย็นวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะใช้มีด เลาะก้างออกนะคะ ก็เอามีด ดูเพื่อนๆจะเห็นไหมเนาะใกล้ๆเลยค่ะน้องโกกีเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น เอาก้างออกนะคะ เนี่ยมันก็จะมีก้างอย่างนี้เด็กๆเด็กๆก็ใช้ นี้นะคะ
ตอนนี้มาก
ดัดขึ้นมานะคะลูก
ตอนนี้
มาทานข้าวเย็นด้วยกันทุกคน
ขอตามบ้าง
โอเคก็เอาก้างออกให้ดีค่ะพี่โกกีพี่โกกีก็มองดูนะลูกนะก็ใช้มีดอะเขี่ยๆอย่างนี้นะลูกนะ โอเค ได้แล้วล่ะค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
ถือถ้วยยัง
พี่โกกิกล้องตรงๆลูก <laughs> สวัสดีค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวนี้อย่างนี้นะคะ ดูในนี้เลย อย่างนี้ละกันจะได้เห็นถนัดเนาะมานะคะ น้ำพริกปลาทูตอนขนาดนี้ก็เท่าไหร่ละคะ
กี่ทุ่มอ่ะ
ทุ่ม
หนึ่งทุ่ม 25
หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มเท่าไหร่ 25นะคะเพื่อนๆมา
25
<laughs> น้ำพริกปลาทูแห้งกันค่ะทุกคนแล้วเราก็ ใส่เลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะพี่โกกิมาได้ครกเลย อย่างนี้นะคะทุกคนปลาทูลงเลยน้องกิ้วมาแม่ครัวของเราตำได้เลยค่ะลูก อย่าให้หัวน้องขาดค่ะลูก <laughs> เนี่ย หอมมากหอมมาก เวลาแม่ก้อยตำน้ำพริกปลาทูแห้งที่ไรนะหมดดีค่ะพี่โกกีมาทางคุณแม่ก้อยด้วยเพื่อนๆจะได้เห็นนี่เวลาแม่ก้อยตำน้ำพริกปลาทูแห้งที่ไรนะหมดดีดี
อร่อย
หมดดีมากเลยแบบว่ากินอร่อยกินกับข้าวพี่โกกีกินวันนั้นเป็นไงอร่อยไหมอร่อยแบบว่ามันก็เป็นน้ำพริกหยวกนะเพื่อนๆนะสวัสดีนะคะทุกคน
อ้อเหนียวจน
ไหนไหนไหนให้แม่จ๋าดู นี่ตามอย่างนี้นะคะเพื่อนๆพี่โกกีซูมซูม ซูมให้เพื่อนๆดูหน่อย ก็อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆให้เนื้อปลาทูแหลกเข้ากับ น้ำพริกเลยนะคะน้องกิ๋วน้องกิ๋วอยากตำน้องกิ๋วตำ เดี๋ยวตำเลยค่ะลูก ใช่ใช่ หอมเนาะเขาใส่ปลาทูไปแล้วหอมมากเลย หอมมากเลยทุกคน อบก่อนได้นะคะพี่กายไม่เป็นไรอบได้นะคะลูก อบได้
เหนียวอ่ะไม่อยากกัน
<laughs> โอเคดีขึ้นมากเลยลูก เดี๋ยวคุณแม่แล้วก็ไปดู ช้อนมานะคะเพื่อน เราจะใส่อะไรกันบ้างใช่ไหมคะทุกคนเสร็จแล้วล่ะ
กินหอม อยากไปกิน
เมนูประจำบ้านเลยนะคะทุกคน
อยากกินมากอยากกินแล้ว กินได้ไหมเดี๋ยวนะ
เราก็จะใส่อันนี้ค่ะพี่โกกิ
กินได้ไหม
ใส่เป็นผงนัวนะคะ ทุกคนอย่างนี้นะคะ ผงนัว เป็นป่นแห้งค่ะทุกคนบางท่านก็จะใส่หอม ต้นหอมนะคะเพื่อนๆน้องพิมโชว์เพื่อนๆที่อะไรคะลูก
ไก่ทอด
ไก่ทอด แล้วก็น้ำปลา
กลิ่นหอมมากเลย
น้ำปลานิดนึง น้ำปลาไม่เยอะค่ะ
นี่ตาม
ใส่น้ำปลาด้วยค่ะลูก มาดูไว้เนาะ เวลา พี่โกกีอยากทำก็ได้ทำทานเองนะน้ำปลา1ช้อนพอค่ะเพื่อนๆเพราะว่าก็จะเค็มนิดๆจาก ปลาทูแล้วล่ะทุกคน โอเค อยากให้ชิมอยากให้ชิม
ไปเอาช้อนมา
อยู่เป็นตากล้อง
จับกล้องดีๆนะลูก
จับตรงนี้จับตรงนี้จับตรงนี้
กล้องดีๆนะทุกคน
ห้ามบัง
ใช่ค่ะลูก
ชิป
ดูที่น้ำพริกค่ะลูกดูพี่ถ่ายพี่โกกีค่ะลูก นี่พี่โกกีมาละ <laughs> โอเค มาตักข้าวร้อนๆโอ้ ให้ทุกคน ต้องมะนาวด้วยเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวคุณแม่ก็ไปเอามะนาวมาก่อนนะมะนาวได้แล้วทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ขอไปล้างสะอาดแล้วมาซอยค่ะลูก
นี่นะคะ เราก็จะมาดูน้องกิ๋วกันค่ะ เป็นไงคะคุณตากล้องของเรา
กำลังตัดมะนาวอยู่
ค่ะแบบมะนาวที่ไหนมะนาวหลังบ้านเราเองค่ะทุกคน ก็สะดวกเนาะ
ไม่ต้องไปซื้อ
ยังไม่ลืมต้นดีค่ะคุณลูก
ระวังมือ
ที่รักขอบคุณมากค่ะลูก
บักนาวของเรา
มะนาวของเรานะคะ
บักนาวคืออะไรน้องกิ๋ว
โอมันตะบักแซมพู
ไม่ใช่
โ
บักนาวคือ
มะนาวเลมอนเลมอนเนตอะไรคะลูก
อมันตะบัก
บักนาวคือมะนาว บักนาวเป็นภาษาอีสา
มะนาว
คนไหนชอบเมนูป่นปลาทูแห้งก็
น
คอมเมนต์บอกแม่ก้อยด้วยนะคะ
ก็กำลังบีบมะนาว
มะนาวนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมา ใครชอบป่นปลาทูแบบแห้งแบบน้ำนะคะบอกด้วยนะ อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาค
แต่มะนาวก็เป็นเปรี้ยวอยู่
อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานก็คอมเมนต์ทักแม่ก้อยมาเลยทานข้าวกันหรือยังเอ่ยทุกคน
โอ้มันปักสมโบโอ้มันเป็นมะนาวหนาว
ไม่ใช่ละ
ผิดเพลง
โอเค สุดยอด
สุดยอดหนูขอชิม
แม่ยังไม่ได้ชิมเลยตอนนี้
อร่อยมากเดี๋ยวคุณแม่จ๋าขอไปล้างถ้วยสะอาดอีกรอบนึง
ค่ะน้องกิ๋วค่ะ
ระหว่างที่แม่กำลังจะไปล้างมือใช่ไหม
ล้างจานล้างชาม
ลองจ้า
เนี่ยที่รักของนี้มาแล้วลูก
โอเคมาเร็วจัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ
แม่ชิมเลย
ถ้วย
โอ้โห
โอ้
ใกล้ๆค่ะใกล้ๆค่ะ เพื่อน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 ชอบไหม ป่นปลาทูแห้งใครทำสูตรไหนเคยทำสูตรไหนกันก็คอมเมนต์บอกสูตรแม่ก้อยมาได้นะทุกคน อันนี้ก็เข้าครัวค่ะ แม่ก้อยเข้าครัวนะ เดี๋ยวคุณแม่ขอชิมก็ทานกับข้าวสวยข้าวร้อนๆนะคะเพื่อนๆจ้ะ
เดี๋ยวดูแม่กินก่อน อาชีพเป็นไง
อร่อยอ่ะพอดีอ่ะทุกคน
งั้นหนูขอชิมบ้าง
ใช่เดี๋ยวแม่จ๋าจับกล้องให้เอาพี่โกพี่กินเป็นจับกล้อง
เจ้า
โอ้ย
ให้เหรอลูก
นี่
ถ่ายพี่โกกิลูก
โอ้ย
โอ้ยสวยผม
นี่นะคะคือ
เห็นหน้าพี่โกกิด้วยลูก
เป็นไงคะพี่โกกี
อร่อยอะเนาะพอดีนะลูกเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนิ่งๆค่ะนิ่งๆ
กินข้าวร้อนๆกำลังพอดี
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากเดี๋ยวเตรียมจัดโต๊ะเลย
นี่
เตรียม
อร่อยมาก
นะจ๊ะ
จัดโต๊ะค่ะทุกคน
อร่อยมาก
อยากกินหมดนะ
อร่อยมาก
ตอนนี้ไก่ทอดของเราเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไป
ไก่ทอดของ พี่ไก่ทำก็เรียบร้อยแล้วทุกคน
นี่ ไก่ทอดหอมมากเลย
เชฟไก่ก็เสร็จแล้วก็มีเมนูอะไรบอกเพื่อนๆสิคะเป็น
เมนูไก่ทอด
ไก่ทอดอาจจะโต๊ะตรงกลางเลยอ่ะ
และ
ป่นปลาทูแห้ง ป่นปลาทูแห้งอร่อยมาก
อันนี้เมนูโกโก้ ไก่ลองชิม
ชิมเดี๋ยวเชฟให้เชฟไก่
ให้เชฟไกด์ชิม
ถ่ายหน้าเชฟด้วยถ่ายหน้าเชฟด้วย นี่พี่ไก่ลูกชายคนโตแม่ก้อยค่ะ ก็จะทำ อาหารอร่อยนะพี่ไก่ทำอาหารอร่อยหลายเมนูพี่โกกีก็อร่อยหลายเมนู
เป็นไงคะ
เป็นไงคะเชฟไก่ โชว์ให้เพื่อนๆยกให้เพื่อนๆดูหน่อย ยกให้เพื่อนๆดูอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้เวลาถ่ายอ่ะ
อากีอยากกินบ้างใช่ไหม
อร่อยมาก
นี่นะคะ
พี่โกกี
นี่ค่ะ
ให้โพสให้เพื่อนๆดูไก่นิ่งๆค่ะนิ่งๆโพสให้เพื่อนๆดูดีๆ โอเค ดูพี่โกกี
ชิป
ใกล้ๆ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 
อร่อยแล้ว
ช้ำแล้ว
โอเค
ขอลองกินบ้างถือกล้องให้หน่อยเรากำลังจะกินไก่
กรอบ
ไก่
อุ้ย
ไก่ใหญ่มากเลย รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ร้อน เนื้อนุ่มแน่นมากเลยค่ะ
ไหนให้แม่จ๋าชิมด้วยไหน ไข่นอกทอดไก่อร่อยอร่อยไข่นอกทอดไก่อร่อยอร่อย
แม่ไง แม่ไง
เพื่อนข้าวสุกแล้วนะคะ เตรียมตักข้าวแล้ว นี่ เพื่อน โอ้นี่พี่โกกีก็เตรียมล้างจานแล้วค่ะที่เราทำกับข้าวเสร็จกันแล้วนะคะพี่โกกีก็ล้างจานแล้ว เตรียมค่ะเพื่อนเพื่อนจัดโต๊ะเต็มแล้วนะนี่เหลือข้าวค่ะใช่ไหมพี่เกียว นี่ ไก่ทอด KFC น้อยฝีมือพี่ไก่นะคะแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยมาก ป่นปลาทูแห้งแต่แบบเราใช้เป็นพริกหยวกพริกหนุ่มนะคะแล้วก็ ที่ทำ หมักไก่สูตรเดียวกันพี่ไก่ก็เอาไปอบในเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ไก่หม้อลมร้อนใช่ไหมลูก นี่อย่างนี้ค่ะโอ้ เหลือข้าวกำลังมาค่ะเพื่อนๆข้าวกำลังมา <laughs> ดูมีคนลอยกินแล้ว
อะไร
อร่อยเอา ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะรับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยเนาะดูมาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ <laughs> ทำกับข้าวเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ก้อยก็กินข้าวแล้วแม่ก้อยก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะ นี่ <laughs> ชอบเมนูนี้หรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกแม่ก้อยกันนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคน <laughs> มาเที่ยวบ้านแม่ก้อยยามเย็นนั้นน้องกิ้ว บ๊ายบาย